สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IT ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนะครับ สำหรับเทคโนโลยี AI นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ เราต่างคุ้นหูกันดี แล้วก็หลายท่านก็ได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้ รายการของเราเริ่มต้นด้วยคำถามว่าเราจะใช้ AI ในการจัดการศึกษาหรือสนับสนุนการจัดการศึกษาได้ด้วยวิธีการใดบ้างหรืออย่างไรบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เรา มาทำความคุ้นเคยกับพร้อมกันก่อนนะครับ พร้อมคืออะไรนะครับ พร้อมนะครับจากการศึกษาข้อมูลก็พบว่าพร้อมเนี่ยคือชุดคำสั่งที่เราจะใช้สื่อสารกับ AI นะฮะ ซึ่งการที่เรามีพร้อมก็เพื่อที่จะกำหนด จุดประสงค์หรือว่าเป็นการกำหนดแนวทางเพื่อที่จะให้เราได้คำตอบตามต้องการนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ที่ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของความหมายและความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพร้อมนะครับ วันนี้รายการของเราก็จะลองนำพร้อมเกี่ยวกับการ สนับสนุน การจัดการศึกษานะครับ ลองประยุกต์ใช้กับ AI ทั้งหมด 3 ค่ายด้วยกันนะครับ เริ่มจาก Gemini GPT และ DeepSeek นะครับ ซึ่งวันนี้รายการของเราจะกำหนดพร้อมเพื่อให้ AI นะครับได้ร่างแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า AI ทำออกมาได้ดี ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วย คุณครูได้เยอะเลยนะฮะ แน่นอนว่าในการนำไปปรับใช้เราคงไม่ได้เอาข้อมูลที่ AI generate ขึ้นมาทั้งหมด แต่นั่นก็ช่วยเป็นโครง เป็นเนื้อหาคร่าวๆเป็นเนื้อหาเบื้องต้นที่จะทำให้เราประหยัดเวลาในการ เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะลองเปิดพร้อมให้คุณผู้ชมได้ อ่านได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะ Copy Code จาก Description ซึ่งรายการของเราจะแนบไว้ในรายละเอียดของวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ตามบริบทตามวิชาสาระที่ได้จัดการเรียนรู้ครับ
พร พรอม ดักดักพรอมรายวิชาประวัติศาสตร์ รอ
รายวิชานะครับ โดยพร้อมผมจะเว้นไว้ให้นะครับ รายวิชาผมก็ใส่คำว่าประวัติศาสตร์ไป
ชั้นประถมศึกษาปีที่
ชั้นผมก็ใส่เป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปนะครับ ปกติพร้อมโดยโครงผมก็จะเว้นไว้ให้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ผมกำหนดเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งในที่นี้คุณครูก็น่าจะยึดตามโครงสร้างของกำหนดการจัดการเรียนรู้นะครับ
เวลาเรียน 6 ชั่วโมง
เวลาเรียนก็เป็นไปตามกำหนดการจัดการเรียนรู้และโครงสร้างเวลาเรียนนะครับ
จัดการเรียนรู้
6.
ครั้ง
ส่วนจัดการเรียนรู้กี่ครั้งก็ยึดเอาตามตารางสอนหรือรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ในที่นี้ผมสมมุติว่า 6 ครั้งนะครับ
ครั้งที่
1.
ก็จะกำหนดเป็นครั้งที่
ครั้งที่
2.
1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่
ครั้งที่
3.
3 โดยครั้งที่ 3 ผมก็จะใส่เครื่องหมาย dot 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 ไว้เพื่อให้ AI ได้เข้าใจนะครับว่าเราจะจัดการศึกษากันจนครบไปจนถึงครั้งที่ 6 เลยนะครับ ให้เขาช่วย generate ให้
Blank.
ครูผู้สอนนายการ์ตูน
ครูผู้สอนผมก็จะใส่ชื่อในการ์ตูนไปนะครับ
วิธีการจัดการเรียนรู้
Active learning.
วิธีการเรียนรู้ก็ลองใส่วิธีการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับ
วิธีการวัดประเมินผล
Slash.
วิธีการวัดหรือประเมินผลก็เว้นว่างไว้นะครับ
Carry colon,
นอลิง
colon, blank,
โดย
blank.
อาจจะลองให้ AI generate นะครับ เดี๋ยวเราลองมาป้อนพร้อมไปพร้อมๆกันนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก็เคยใช้งาน AI นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Gemini GPT หรือ DeepSeek กันมาบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจาก Gemini ก่อนเลยนะครับ
รายวิชา
Copy.
ขั้นแรกก็
Desktop.
ให้เรา Copy พร้อมนี้นะครับ ก็คือคุณผู้ชมได้พร้อมแล้วนำไปแก้ไข ให้เป็นไปตามความต้องการของคุณผู้ชมนะฮะ วิชาใดเนื้อหาหน่วยย่อยหน่วยหลักนะฮะ ยิ่งใส่ข้อมูลได้ครบคำตอบที่เราจะได้มาจาก AI ก็ยิ่งครบฮะ ผมจะเข้าไปที่ gemini.google.com นะครับ gemini.google.com ครับ
Gemini.google.com selected. Gemini.
แชทเพื่อเติม
Out of edit.
ออนพรอมที่นี่
หลังจากนั้นก็ให้ Ctrl Home แล้วก็กด E มาที่ Edit Box ที่จะเป็นการป้อนพร้อม ผมก็จะนำพร้อมที่ได้ที่ทดลองให้คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่
Paste.
วางแล้วก็กด Enter นะครับ
ทำ
Gemini, Gemini,
กำลังพิมพ์
Gemini.
ตอบแล้ว
ด้วยระยะเวลาสั้นขนาดนี้นะครับ เรามาดูคำตอบที่ AI generate ให้เรานะครับ
วิการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
Heading level.
มาแล้วครับ
2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการอาณาจักรสุโขทัย
เรามาลองฟังกันคร่าวๆดูนะครับ
เวลาเรียน 6 ชั่วโมง จัดการเรียนรู้ 6 ครั้ง
Heading level.
สามารถประฐานการเรียนรู้ วันเสาร์ที่ 4 มกราคมเข้าและความสำคัญของศาสนาต่อสังคมไทย สระแอวันซอสือ 4 1
Space. Dot. Space.
มาตรฐานการเรียนรู้ส 4.1 นะฮะตรงนี้เราถ้าเราจะนำไปประยุกต์ใช้คือส 4 เนี่ยถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าส 4.1 ก็หมายถึงมาตรฐานที่ 4.1 นะฮะเป็นสาระประวัติศาสตร์แต่เนื้อหาถูกหรือไม่ถูกเราต้องนำไปตรวจสอบอีกทีนะครับ
และความสำคัญของ
Heading level.
3 ตัวชี้วัด
ตัวชี้วัดก็ให้เราตรงนี้ให้เราดูแล้วก็ใส่เองดีกว่านะครับเพราะว่าตัวชี้วัดก็จะอิงจากหลักสูตรสถานศึกษานะฮะซึ่งหลักสูตรสถานศึกษาก็จะอิงมาจากหลักสูตรแกนกลางอีกทีนะครับ
Bullet. Heading level.
3 จุดประสงค์การเรียนรู้
เรามาดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ
1. นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยได้ 2. นักเรียนสามารถระบุปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัยได้ 3. นักเรียนสามารถวิเคราะห์ผลงานและความสำคัญของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยได้ 4. นักเรียนมีความตระหนักและภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ตรงนี้เขาก็จะออกแบบจุดประสงค์ให้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับในลักษณะของ KPA นะฮะหรือว่าถ้าเราจะต้องการปรับเพื่อให้สอดคล้องกับวิธีการจัดการศึกษาก็ลองปรับพร้อมดูนะครับคุณผู้ชมครับ
Heading level.
3 สาระสำคัญ
เรามาลองดูสาระสำคัญกันครับ
Bullet.
พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย
Bullet.
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย
Bullet.
บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยและผลงาน
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสาระที่เราจะเอาไว้จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะฮะว่าควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
Bullet ความสำคัญของอาณาจักรสุโขทัยต่อชาติไทย
Heading level.
3 กิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 1 กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนครูทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยโดยใช้คำถามกระตุ้นความคิดเช่น
Bullet.
นักเรียนรู้จักอาณาจักรสุโขทัยหรือไม่มีใครเคยไปเที่ยวสุโขทัยบ้าง
Bullet.
กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ครูนำเสนอวีดิทัศน์หรือภาพเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัย
ครูนำเสนอวิดีทัศน์ก็อาจจะเป็นการเปิดข้อมูลนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีสื่อมัลติมีเดียทางเลือกใน YouTube มากมายนะครับที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการศึกษาได้ครับ
และให้นักเรียนร่วมกันอภิ Bullet กิจกรรมสรุปครูสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับครั้งที่
Bullet.
ครั้งที่ 2
Bullet.
กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนครูทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้ว
Bullet.
กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มและให้แต่ละกลุ่มศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย
ซึ่งตรงนี้ในบริบทจะค่อนข้างกว้างนะครับเนื่องจากพร้อมของเราเป็นพร้อมที่กว้างจริงๆถ้าเราสามารถระบุได้ว่าห้องเรียนเรามีนักเรียนจำนวนกี่คนผมเชื่อว่าเขาจะตอบพร้อมมาที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่านี้นะฮะ
Bullet กิจกรรมสรุปครูนำเสนอผลงานของแต่ละและสรุปครั้งที่ 3
Bullet.
กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนครูทบ
Bullet.
กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ครูนำเสนอบทบาทและความสำคัญของบุคคลสำคัญ
นี่ก็คือพร้อมที่เรากำหนดไว้แล้วก็นำมาป้อนโดยใช้กับ Gemini เดี๋ยวเราลองมาใช้ GPT กันครับ ในพร้อมแบบเดียวกันนี้
ประวัติ
เอาละครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ Chat GPT เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองป้อนพร้อมในลักษณะเดียวกันกับเมื่อสักครู่ ซึ่งในการประยุกต์ใช้เมื่อสักครู่เราอาจจะก๊อปข้อมูลไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองมาดูกันครับว่าในพร้อมรูปแบบเดียวกันนี้ GPT จะตอบคำถาม GPT จะให้ข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูครับ
ChatGPT is generating a response.
เรามาดูคำตอบที่ ChatGPT ตอบมานะครับ กับพร้อมที่เราใช้กับ Gemini เมื่อสักครู่
รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการอาณาจักรสุโขทัย เวลาเรียน 6 ชั่วโมง จากการเรียนรู้ 6 ครั้ง
Separator.
ครั้งที่ 1 หัวข้อความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัย
Bullet. Bullet.
กิจกรรมโคลอน
Bullet.
ครูแนะนำให้เด็กๆรู้จักประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสุโขทัยผ่านการเล่าเรื่องและภาพประกอบ
Bullet. Bullet.
สร้างนักเรียนร่วมกันอภิปรายว่าเหตุใดสุโขทัยถึงถือเป็นอาณาจักรแรกที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย
Bullet. Bullet.
สร้างภาพจำให้กับเด็กๆโดยให้เด็กดูภาพของพระมหาธรรมราชาและพระราชวังสุโขทัย
Bullet.
วิธีการวัด
Slash.
ประเมินผล
Bullet.
สังเกตการตอบคำถามเกี่ยวกับการสังเกตการมีส่วนร่วมในการอภิปราย
Bullet. Bullet.
การตอบคำถามเกี่ยวกับการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยครั้งที่ 2 หัวข้อการปกครองและการสร้างความเจริญของสุโขทัย
Bullet. Bullet.
กิจกรรมโคลอน
Bullet.
สอนเรื่องการปกครองในอาณาจักรสุโขทัยโดยใช้สื่อภาพและวิดีโอ
Bullet.
นักเรียนจำลองการปกครองในรูปแบบเกม
Bullet.
แบ่งกลุ่มให้เด็กๆทำหน้าที่ต่างๆเช่นกษัตริย์ขุนนางชาวบ้านและแสดงบทบาทตามแต่ละกลุ่ม
Bullet.
วิธีการวัด
Slash.
ประเมิน
Bullet. Bullet.
ครั้งที่ 3 หัวข้อศิลปะและวัฒนธรรมในอาณาจักรสุโขทัย
Bullet. Bullet.
กิจกรรมโคลอน
Bullet.
นักเรียนศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมสุโขทัยเช่นศิลปะการแกะสลักหินและการสร้างพระพุทธรูป
Bullet.
ให้เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากวัสดุที่หาได้ง่ายเช่นการทำโมเดลพระพุทธรูป
Bullet. Bullet.
ให้เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากวัสดุที่หาได้ง่ายเช่นการทำโมเดลพระพุทธรูปวิธีการวัด
Bullet. Slash.
ประเมินผล
อ๋อก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ค่อนข้าง expert แล้วก็มีความหลากหลายไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับ GPT นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ DeepSeek กันบ้างครับ
DeepSeek link DeepSeek no next but link API no next heading link DeepSeek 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 R start now free access to DeepSeek V3 experience untitled Google Chrome DeepSeek DeepSeek into only log phone number password edit protect login DeepSeek document blank link I 2 billion 20 out of edit help message DeepSeek edit multi
Message DeepSeek โอเค ด้วยพร้อมแบบเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ
รายวิชาประวัติ
Paste.
เรายังอยู่กันที่ประวัติศาสตร์นะฮะพัฒนาการสมัยสุโขทัยครับ
รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่พัฒนาการอาณาจักรสุโขทัย
Read only. DeepSeek.
โอเค ผมใส่ข้อมูลไปแล้วนะครับ
Out of blank blank.
เริ่มตอบมาแล้วนะครับ
Heading level.
3 แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่
4.
หน่วยการเรียนรู้ที่
Colon.
พัฒนาการอาณาจักรสุโขทัยเวลาเรียน
6.
ชั่วโมงจากการเรียนรู้
6.
ครั้งครูผู้สอนนายการ์ตูนวิธีการจัดการเรียนรู้
Active learning.
วิธีการวัด
Slash.
ประเมินผล
Separator. Heading level.
4 ครั้งที่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยเวลาเรียนชั่วโมงกิจกรรมการเรียนรู้
1. 1.
1.
ครูใช้สื่อวีดิทัศน์หรือภาพประกอบเพื่อแนะนำประวัติความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัย
2.
นักเรียนแบ่งกลุ่มอภิปรายเกี่ยวกับสิ่งที่รู้เกี่ยวกับสุโขทัยและนำเสนอหน้าชั้นเรียน
3.
ครูสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับที่ตั้งและความสำคัญของอาณาจักรสุโขทัย วิธีการวัด
Slash bullet.
สังเกตการมีส่วนประเมินจากการ
Bullet. Separate heading level.
4 ครั้งที่เวลาเรียนชั่วโมงกิจกรรมการเรียนรู้
2 1 1 1
ครูอธิบายระบบการปกครองแบบพ่อขุนและยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญ
2
นักเรียนแบ่งกลุ่มสร้างแผนผังการปกครองของสุโขทัย
3
นักเรียนนำเสนอแผนผังและอธิบายหน้าชั้นเรียน วิธีการ
Bullet.
ประเมินความถูกต้องและความคิดสร้างสรรค์ของแผนผัง
ครับจากการดูข้อมูลนะของ AI แต่ละตัว ก็นับว่า มี ไอเดียที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ Gemini กับ DeepSeek จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาเนื้อหา ก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการศึกษาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร สำหรับคุณครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่กำลังดูคลิป EP นี้อยู่ เชื่อว่า ท่านคงจะ สนใจนะฮะเนื่องจากว่า AI สามารถที่จะเขียน ขั้นตอนต่างๆนะฮะถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นพร้อมที่ ค่อนข้างกว้างนะครับไม่ได้ระบุรายละเอียด ซึ่งเฉพาะเจาะจง ก็สามารถทำออกมาได้ดี และนี่ก็คือการนำพร้อมมาลองประยุกต์ใช้ ในการสนับสนุนการจัดการศึกษาด้วย AI ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ